อาโย สวัสดีครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนอ่าการยิงหัวนะครับสำหรับผมนะครับ โอเคครับ อย่างแรกนะครับ ให้คุณมาที่ตั้งค่านะครับ สิ่งที่คุณต้องมีก็คือปุ่มนะครับ ปุ่มวิ่งของคุณเนี่ย ความมันจะมีความไวอยู่นะครับ ตรงนี้ ความไวการวิ่งเนี่ย เอ่อ ผมแนะนำให้ปรับ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า นะครับ ถ้ามันไวเกินเนี่ย อ่า มันจะทำให้คุมยากนะครับ หมายถึงว่ากระสุนคุณมันจะส่ายออกนะครับ ก็ผมได้ลองทำการทดสอบเลยครับ ส่วน ที วี พี ให้ปรับ แปดสิบ นะครับ เพราะว่ามันจะเห็นระยะใกล้เนาะ คุณจะได้เห็นหัวเป็นหัวใหญ่ๆนะครับ ส่วนสำหรับ เอฟ พี พี ให้กดเปิดไว้นะครับ อย่างแรกที่คุณต้องทำก็คือเปิด เอฟ พี พี ครับ แล้วก็เอาเจ้าเป้าเนี่ยวางไว้ตรงหัวนะครับ แล้วก็ลองกดยิงไปนะครับ วางเป้าให้โดนตรงหัวนะ โอเค พอได้แล้วให้ขยับออกมานะครับ แล้วก็ยิง โอเค ถ้ามันยังโดนหัวเหมือนเดิมเนี่ย ทีนี้เราก็ได้แล้วครับ เห็นไหม เวลาคุณกด ที วี พี กับ เอฟ พี พี อ่ะ มันจะเล็งจุดต่างกัน แต่ว่าก็ยิงได้เหมือนเดิม ก็นั่นแหละครับ ไปที่ อ่า ปุ่มกำหนดเอง แล้วก็ให้คุณลากไอ้ลูกตาเนี่ย ให้ อ่า คิดเอาเองนะครับ ว่าให้เอามาวางตรงจุดที่เราจะมาร์กไว้นะครับ จะมาร์กว่าเป็นหัว นั่นแหละ โอเค ก็คือตรงนี้ ปุ๊บ ขยับขึ้นมาหน่อย ก็คือจะค่อยๆขยับนะครับ ปรับ เอฟ พี พี แล้วก็ลองดูนะครับว่า พอเราปรับลูกตามาวางอย่างเงี้ย เรายิงปุ๊บแล้วมันเป็นหัวไหม แบบยิงปุ๊บแล้วมันโดนหัวไหมครับ หรือว่าโดนตัวเงี้ย อ่า ดูนะ เอฟ พี พี วาง โดน อ่า เอาลูกตาวาง โดน อ่า นี่ได้แล้วครับ เห็นไหม พอได้แล้ว อ่า เท่านี้ก็สำเร็จแล้วครับ ก็จะได้ อ่า เป็นเหมือนลูกตามานะครับ เป็นการฝึกวางหัวเนาะ เอาไว้สำหรับวางแบบหัวเวลาโดนชาร์จหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือการที่ยิงหัวคมเนี่ย มันจะทำให้ศัตรูอะ เออ น็อกไวนะครับ มากกว่าการยิงตัว ตัวเนี่ยอย่างน้อยต้องใช้ อ่า ห้านัด สี่นัด สิบนัด อะไรอย่างเงี้ย เออ แต่ว่าถ้ายิงหัวนะครับ นิดเดียวปึ๊กปึ้ง สามนัดก็ร่วงนะครับ ก็ต่อไปก็คือการฝึกวาง ฝึกวางเป้านะครับ เห็นไหม ผมไม่ได้เอาเป้าเล็งตรงกลางนะ แต่ว่ามันโดนนะครับ มันก็คือทริคนะครับ เล็กๆน้อยๆเนาะ ก็อ่า เห็นว่านักแข่งบางคนก็ใช้นะครับ ทริคนี้ ก็คืออย่างนี้แหละครับ ปรับ เอฟ พี พี แล้วก็ปรับปุ่มนะครับ ให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับ นอกจากการฝึกก็คือโดดลงไปยิงคนนะครับ วางเป้ารออะไรอย่างเงี้ย ก็ไม่มีอะไรเนาะ มันก็จะมีประมาณนี้แหละครับ เปิด เอฟ พี พี แล้วก็เปิดดูนะครับ ว่าโดนจริงไหม ก็ทดสอบแล้วครับ ก็โดนจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเกมตัวอย่างกันนะครับ
Watch out! Clear! Killed! Cover me! Nice shot! Cover me! No mercy! Nice shot! Reloading! Me! Dead! Watch out!
สามที่เหมือนเดิม ฝั่งนู้นหมดเลยพี่ เหมือนจะใช่พี่ฝั่งที่ลงตาแล้วอะ อ่ามันน็อกเยอะแล้วพี่ ฝั่งนู้นเต็มเลยพี่
Help! Watch out!
น็อกสี่ ไปปรับเป้าโคตรช้าเลย
Watch out!
จะเจ็บนั่งหมด
Watch out! Help!
หลังยิง
Watch out! Watch out!
ด้านล่างหมดยังพี่ว่าด้านล่างเย็นลงอย่างนี้
Thank you.
อยู่ไหน พี่
Watch out! I got supplies.
อืมอยู่พี่ฝั่งนู้นอะมันเร่งช้าเลยพี่ผมเล่นมาแล้วมันจะเร่งได้อะ บนหินเหรอพี่
Help!
โอ้โห มีอีกพี่
Watch out!
หิน น็อกไม่พักเลย มีไหมอีกพี่
Watch out!
หลังต้นไม้พี่
Help!
ชุบได้ไหมเนี่ยพี่ ด้านบนมาอีกพี่
Watch out!